สวัสดีครับ ช่องชื่อช่องว่าอะไรวะสปอยเมาส์สปอย
มอรัชชา
<laughs> ไม่ได้ลงนาน mousenatcha เออใช่ mousenatcha วันนี้เป็นวันที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็เลยต้องถ่ายเป็นบันทึกเป็นความทรงจำ ไว้ซะหน่อยนะครับคือก็ให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับได้ดูแล้วก็ได้ซึมซับบรรยากาศด้วยนะครับแล้วก็เผื่อว่าลูกเราโตขึ้นมาแล้วก็ได้มาย้อนดูเนาะว่าวันนี้นะครับมีความลำบากลำบนมากครับนี่ เอ้า <laughs> นึกว่าจะเข้ากล้องนี่คุณแม่ หรือว่ามาม่าเพราะว่าที่บ้านน้องสปอยเนี่ยเขาจะเป็นแบบ อารมณ์แบบเขาจะไม่ได้เรียกพ่อเรียกแม่เนาะผมก็ไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่หรอกแต่ว่าก็จะเรียกเป็นป้าม้าเนาะนะครับ 8:59 นะครับก็จะคลอดนั่นเองซึ่งตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่า 7 โมงนิดๆเนาะเกือบ2 ชั่วโมงตอนนี้มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องมีกระบวนการการทำอะไรหลายๆอย่างให้ดูห้องครับ เราคลอดที่โรงพยาบาลรวมใจรักเนาะสุขุมวิท62นะครับกว้างมากเนาะเอิร์ธเนาะ
กว้างสุดๆเลย
กว้างมากเพราะว่าจริงๆนี่คือแบบ
เดี๋ยวถอยให้ดู
มีห้องนั่งเล่นด้วยนะมีห้องนั่งเล่นห้องรับแขกด้วยห้องรับแขกก่อนเดี๋ยวต้องรับแขกหลายหลายคนเลยเพราะว่าเดี๋ยวคุณนิกกี้ติดงานนะครับตอนบ่ายเดี๋ยวนิกกี้มาตอนเย็นด้วยก็เขาก็จะตัดเตรียมให้เรียบร้อยเลยนะ นี่ ทั้งหัวเตียงพร้อมถ่ายรูปแล้วแสงในห้องเขาจัดมาดีอยู่แล้วนะเออนะ
ใช่ดีมากซ้ายขวาครบเลย
แสงคือแบบมาพร้อมถ่ายเลยอ่ะคือเป็นงานมากๆเป็นงานมากระหว่างนี้กระบวนการของน้องสปอยก็ต้องรอก่อนนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปคลอดก็มีการ เช็คนู่นเช็คนี่ฮะก่อนหน้านี้ก็มีสวนตูดนะครับ ก็อึไปแล้วเรียบร้อยใช่ไหมต้องเคลียร์ท้องก่อนเนาะแล้วก็มีอะไรอีกอะทำนู่นทำนี่เยอะมากมายไหนเล่าสิมาม่าเล่าสิอ่ะนั่งก่อน
นั่งลำบาก
อย่ายืนนานเดี๋ยวลูกตกออกมา
ตอนนี้ตื่นเต้นมากสิ่งเดียวที่อยากเห็นก็คืออยากเห็นหน้าวีเดลมากๆตอนนี้แต่อิจฉาคุณพ่อเพราะว่าพอคลอดออกมาคุณพ่อเขาได้วีเดลได้นอนบนอกคุณพ่อก่อนน่ะ
ลูกจะอยู่กับพ่อก่อนแต่ว่าแม่ต้องแบบพักฟื้นใช่ไหม
แต่ว่าคนที่ได้สัมผัสวีเดีโอคนแรกก็คือคุณแม่ไง
นี
เออ่ ใช่
เออ
ถ่ายรูปพร้อมกัน
แล้ววีเดีโอก็อยู่กับคุณแม่มาตั้ง9 เดือนแล้วว่า
ใช่ พร้อมจะออกมาหรือยัง
จะได้แบบเห็นมือ
พร้อมยังพร้อมยัง
เห็นเท้าแล้วว่า
เออ
แล้วก็แบบ
จริง
จับแก้มมีตัวแล้วว่า
ไม่กล้าจับ
ไม่กล้าจับเหมือนกันกลัวเจ็บอ่ะ
อ้าว
กูช้
กลัววีดีโอเจ็บอ่ะ
กลัวแบบมือเราแรงไปอ่ะ
ไม่ได้พ่อยังไงพ่อก็ต้องอุ้ม
ไม่เมาส์กลัวอย่างหนึ่งกลัวหัวเขาอะ
อ่าต้องช้อน
หัวเขาอ่อนไง นั่นแหละ
ต้องช้อนคอช้อน
อุ้มไม่เป็นเคยอุ้มแต่แมว เคยอุ้มแต่แมว
หนูก็เคยอุ้มแต่หมา
เออ สู้ๆนะ
สู้เพื่อเดียว
สู้ๆนะ
อืม
คือสิ่งหนึ่งที่กังวลมากคือกังวลว่าแบบพอบล็อกหลังแล้วมันจะหายใจไม่ออกมันแน่นหน้าอกเพราะมันแน่นหน้าอกแล้วบวกกับเพราะ
มันจะชาไปหมดเลยเนาะ
คือมันเป็นความรู้สึกที่ชาเหมือนที่เราหลุดโลกไปอ่ะมันคืออะไรอะขาขาดอะอย่างนั้นอะ
ขาหายโอ้โห
แล้วจังหวะที่คือพอผ่าตรงหน้าท้องใช่ไหมจังหวะที่คนเราลุกมันต้องใช้กล้ามเนื้อตรงนี้แล้วหมอเขาจะให้ลุกเองถ้าไม่ลุกถ้าไม่เดินแผลมันจะเป็นพังผืด
มันเจ็บมากเลย
อืม
หายยากด้วย
แต่พอเห็นหน้าเดียวก็
สังเกตไหม ดูเสื้
นี่
อทีมครับ
เดี๋ยวมีแม่มาเดี๋ยวมีคนมาสมทบ
เสื้อทีมเสื้อทีม
เสื้อทีมครับเสื้อทีมวิดีโอคอลเลกชันพิเศษของ Demon Made Demon Made ของคุณนิกกี้นะครับคอลเลกชันพิเศษ
โตมาหน้าตาเป็น
นี่คือวิดีโอเลย
ต่อมา
แบบนี้
วิดีโอหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามาจากอะไรนะมาจาก Dragon Ball นะ
เฉลยเขาหน่อยเฉลยเขาหน่อย
พอดีว่าผมคลั่งไคล้ Dragon Ball มากอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบหนึ่งเขาจะอยู่ที่ญี่ปุ่นเนาะผมก็จะพอจะสั่งตุ๊กตาเนี่ยก็บอกหนึ่งสั่งตุ๊กตาให้หน่อย
แล้วก็ไม่รู้ว่าบอกคุณแม่เปล่าก็ไม่รู้ก็ไม่กล้าถามนะกลัวโป๊ะ
คือระหว่างนี้พูดอะไรไปเราก็สวนไม่ได้ ตั้งแต่ตอนท้องแล้วนะ ผมจะสวนหลายรอบแล้วนะ
สนได้ไหม
ไม่ไหว
ก็หมอบอกว่าไม่ได้เพราะว่า
แล้วขึ้นอย่างบ่อย โอ้โห ขึ้นบ่อยจัด
ไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวญี่ปุ่นตอน5 เดือนพี่สปอยพูดอะไรก็เมาส์ก็ไม่กล้าบอกว่าสองชีวิตมาสองชีวิต
โอ้โห โดนลุม โดนลุม
<laughs> สู้ไม่ไหว
โดนแม่โดนลูกลุมก็เดี๋ยว
โดนลุม
อิ่มอะแต่กินไม่ได้
เราจะลงไปข้างล่างเนาะลงไปข้างล่างแล้วก็
อิ่มแต่กินไม่ได้
แค่แป๊บเดียวแล้วก็ออกมาแล้ว
กระบวนการน่าจะเป็นน้องสปอยเข้าไปในห้องก่อนนะครับแล้วก็ผมก็
กินได้แต่น้ำข้าวต้มอะ
ต้องนั่งรอข้างนอกนั่งรอกับพี่หนึ่งนั่งรอกับคุณแม่ข้างนอกจังหวะตอนเข้าห้องนี่แหละ
แล้วพอผ่าเสร็จออกมาแล้วจะฟื้นเลยป่ะ กินได้เลยไหม
ไม่เขาให้นอนในห้องพอผ่าเสร็จให้นอนดูอาการในห้องผ่าตัดอ่ะ2 ชั่วโมง
แป๊บเดียว
เฮ้ย เดี๋ยวนะเราคลอด 8:59 นะ59นั่นคือน้องออกมาแล้วนะ
ใช่
ก็ต้องลงไปแล้วก็ทำความ
ต้องบล็อก
อีกแค่ 50 นาทีนะ
สะอาดต้องบล็อกหลัง
ว้าวมันเร็วกว่าที่คิด
เร็วมากเลยอ่ะ
เร็วมากเลยนะ
แสดงว่าเขาทำการผ่าแป๊บเดียวมากเลยนะ
ประมาณหมอ15 นาที
โคตรเร็วอ่ะ
ใช่น่ะ15 นาทีเดี๋ยวก็หายแล้ว
15 นาทีน้องออก
เขาผ่าแค่10 นาทีเอง
เร็วกว่าที่คิด
เดี๋ยว
มาแล้ว
ค่ะ
ถึงเวลาแล้ว
ก็ตอนนี้นะครับอยู่หน้าห้องคลอดแล้ว เมื่อกี้ก็ส่งน้องสปอยไปเขาเรียกว่าบล็อกหลัง นะครับ เพื่อฉีดยาชาอะไรเงี้ย นะครับ ก็ กำหนดเวลา เรียกได้ว่าแบบ นับแต่ละนาทีเลยตอนนี้คือแบบดูนาทีต่อนาทีเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องเข้าไปในห้องนะครับกับน้องสปอยตอน 8:45 8:45 กำหนดคลอด 8:59 นะครับก็ เหลือเวลาแค่ประมาณ 10 นาที ต้องบอกว่ามันเป็นการตื่นเต้นที่ไม่เหมือนกับที่เคยตื่นเต้นนะมันเป็นอะไรที่แปลกมากเลยนะ เป็นอะไรที่แปลกมากๆ เป็นความใช้คำว่าเป็นความรู้สึกตื่นเต้นที่เราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเนาะ ความรู้สึกประหม่าที่มีมาตั้งแต่วันก่อนหน้าหรืออะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะหายไปหมดเลยนะ ตอนแรกก็คิดมากว่าเข้าไปในห้องจะเป็นยังไงหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยคิดแค่อย่างเดียว <laughs> อยากเห็นหน้าลูกแล้วก็ ตื่นเต้นมาก
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้กับการรอน้องวีเดลออกมา
ตื่นเต้นมาก ตอนนี้อยากจะเห็นหน้าหลานสาวแล้วนะคะ ว่าจะเห็นอยู่ในฟิล์มก็คือจมูกโด่งมาก ความสวยก็คิดว่าสวยเหมือนแม่หล่อเหมือนพ่อเนาะ เดี๋ยวรอดูกันค่ะ
คุณแม่ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นเพราะว่ามีลูกชายหลานก็ชายคนโต ชายหมดอยากเห็นผู้หญิงบ้าง
อยากเห็นผู้หญิง
อยากเห็นผู้หญิงบ้างอยากเห็นผู้หญิงบ้าง
ทุกคนกำลังรอคอยกันอยู่นะคะ
จะยังไง
ตอนนี้หลานสาว
ใช่
เรามีหลานชาย
มีหลานชายหมด
ทั้งสองฝ่ายมีหลานชายทั้งนั้นเลยนะคะ ตอนนี้เราจะรอหลานสาวที่น่ารักของเรานะคะ น้องวีเดลเนาะ
หนูก็ตื่นเต้น เพราะว่าได้แบบเห็นความพยายามของทั้งสองคนที่แบบอยากมีน้องวีเดลออกมาอะไรอย่างเงี้ยจนเห็นตั้งแต่แบบเป็นเซลล์ออกมาจนแบบเริ่มประคบประหงม3 เดือนแรกเนาะแล้วก็5 เดือนก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกหนูก็ประคองดูอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้ลื่นไม่ให้อะไรมาตลอดดูมาตลอดหาของกินที่ชอบให้อยากกินอะไรก็ให้หมดเลยอะแล้วก็คุณแม่ก็โอ้โหมีอะไรก็บอกว่าวีเดลอยากกินวีเดลอยากกิน
เพราะว่าวีเดล
ใช่ใช่
อ้างวีเดลแล้วทุกวันนี้อ้างวีเดล
ใช่ ใช่กินเยอะมาก
ใกล้ใกล้ข้อนี้คือเรียกหมามาเนาะหมามาไปด้วยตลอดนะ เอามาม่าอยากกินเนี่ยเราก็ไม่ห้ามเพราะว่าเรารู้ว่า วีเดียวอยากกินเอาเลย
วีเดลอยากกิน
กินนี่ไม่ต่ำกว่า 10 นาที 20 นาทีต้องเปลี่ยน
กินเก่ง
เปลี่ยนอยู่เรื่อยว่าเอานู่นนู่นนี่กินเก่งกินเก่งเก่งมาก
คิดว่าหลังออกมาวีเดลจะถูกตามใจเยอะขนาด
โอ้โห มากเลยอ่ะ เรียกได้ว่าทั้งป้าอานะเนี่ยคือตามใจหมดรอทุกคนรอหมดเลย หนูรอรอจนแบบก่อนที่จะบินมาเนี่ยฝันเลยอ่ะ ฝันว่าแบบได้เข้าห้องผ่าตัดด้วย
บินมาโดยตรงเลยจากญี่ปุ่นมาดูหลาน
ใช่ใช่อันนิกกี้ก็รอเจอโอ้โห
อันนิกกี้อยากได้
เฮอ
เพราะเขาอยากได้น้องสาวตอนเขาเด็กๆก็อยากได้น้องสาว ตอนนี้พอไม่มีน้องสาวก็อยากได้หลานสาว
ใช่
สองคนนี้ก็เลยพยายามที่จะต้องให้เป็นผู้หญิง
ใช่ตอนเนี้ย
เพราะทุกคนอยากได้ผู้หญิงดูผู้หญิงบ้าง ถ้าไม่ไปทำนะคิดว่าน่าจะไปออกผู้ชายเนาะ เออต้องไปเลือกเพศอ่ะ
แน่เลย ใช่
ต้องเลือกเพศเลยอ่ะ
ได้สมใจแล้วอันเนี้ยแล้วก็เลยทุกคนอะตื่นเต้นแล้วก็รอหลานสาวคนแรก
อืม ใช่เพราะมีแต่ชาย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 อะนะ
ใช่ ใช่ใช่
อยากได้หญิงบ้าง
ไม่เป็นไรนะไม่เจ็บเนาะ
เมื่อกี้หนาวมากหนาวปากสั่นเลยอะ
ตื่นเต้นจังเลยเนาะ
กี่โมงแล้วอะ
ใช่มากแล้ว เขาให้พี่มาช้าไปเนาะ ไม่ช้าไปใช่ไหม ใช่ไหม ไม่เจ็บเนาะ
ไม่รู้สึกเลย
ตอนฉีดบล็อกหลังเจ็บไหมนิดหน่อย
ไม่เจ็บแต่ว่ามันแน่นหน้าอกอะ
แต่ตอนนี้ไม่เนาะ หายใจลึกๆนะ
เดี๋ยวจะออกมาแล้ว
เดี๋ยวลืออ่ะ เดี๋ยวลือจะออกมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวลืออ่ะ ลูกเราอ่ะ
ใช่เขาจะมา เมื่อกี้ที่มันเข้ามาตอนกี่โมงอะ
8:50ไม่ช้าไปเนาะ เขา กลัวว่าเขาจะเข้ามาช้าไป แต่ว่าเขาเข้ามาคือแบบ เขาเริ่มผ่าแล้วไง
ตอนแรกอะ
จริงๆเขาอยากเข้ามาก่อนที่จะผ่าด้วยซ้ำ
ไม่ได้ตอนแรกอะปากเขาสั่นตัวเขาสั่นไปหมดเลย หนาว
ไม่เป็นไรนะแป๊บเดียวน้องก็ออกมาแล้ว ตอนนี้ มันจะใกล้มากๆแล้วแหละน้องใกล้มากแล้วสู้ๆนะแป๊บเดียวนะ ไม่ต้องกังวลนะ
อยากได้ยินเสียงเดียว
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อยากได้ยินเสียงเดียวอะ
เดี๋ยวลือ ไม่ต้องฝึกสะอึกแล้วไม่ต้องสะอึกแล้วมาร้องข้างนอกได้แล้วนะคนเก่ง นะ เขารักหนูนะ
เขามารักป่า ตอนแรกช้าแล้ว
<laughs>
อีก2 นาทีเดี๋ยวจะมาแล้ว
เดี๋ยวลือ
เดี๋ยวจะมาแล้ว
จะมาแล้วเหรอ
อีก2 นาทีนาทีกว่า
ออกแล้วเหรอ ใช่เหรอ จริงเหรอ เร็วเรือ จะออกแล้วเหรอ จริงเหรอ
ใช่
แม่อึดอัดนิดนึงนะคะจุกๆหน่อยนะ จุกๆหน่อยนะคะคุณแม่นิดเดียวนะ
ไม่เจ็บอ่ะ
น้องเดียวมาแล้ว มาแล้ว ไม่ต้องร้องแล้วได้ยินเสียงลูกแล้ว
เดี๋ยวลือ น่ารักจังเลย เสียงน่ารักมากเลยนะ หน้าเหมือนบ้าเลย เดี๋ยวลือครับเดี๋ยวลือนี่ป้านะ จำป้าได้ไหมลูก จำเสียงป้าได้ไหมครับเดี๋ยวลือ หน้าเหมือนแม่เลย เดว มันเป็นความรู้สึกที่แบบไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนนะมันแบบ มัน ไม่คิดถึงสิ่งอื่นแล้วแค่แบบอยากให้แม่เขาปลอดภัยแล้วก็ลูกปลอดภัยแค่นั้นเองครับ ดีใจมากครับ ออกมาแล้ว น้องแข็งแรงแล้วก็ร้องดังมากด้วย <laughs> ร้องเก่ง ตอนนี้ ความรู้สึกเปลี่ยนไปอีกแล้วหลังจากที่แบบว่าออกมาจากที่ในห้องคลอดเนาะโล่งใจอ่ะผมรู้สึกโล่งใจแบบโล่งใจมากเลยอ่ะเหมือนแบบเหมือนเอาอะไรที่มันแบบที่เราหนักอึ้งเนาะออกจากอกอ่ะเราก็กังวลอะไรหลายๆอย่างด้วยครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็ตอนที่ผมอยู่ข้างในก็คิดอย่างเดียวว่าเป็นห่วงเป็นห่วงแม่ก็คือเป็นห่วงปอยแล้วก็เป็นห่วงน้องด้วยเนาะแต่ว่าพอแบบน้องออกมาแล้วปลอดภัยอย่างเงี้ยแบบอย่างเงี้ยคือแบบเราก็รู้สึกว่าน้องปลอดภัยแล้วก็ถึงมือคุณหมอนะครับที่แบบมีความเชี่ยวชาญผมก็ค่อนข้างที่จะสบายใจอยู่แล้วแหละแต่ว่าตอนนี้ก็เราแบบตื่นเต้นกันหมดเลยเนาะ
เครียดๆ กังวล โล่ง ตื่นเต้นแบบ
ดีใจแบบมันดีใจแบบผมไม่เคยดีใจขนาดเนี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบผมทำงานได้เงินผมก็ยังไม่ดีใจ <laughs> มากขนาดเนี้ยมันคนละอย่างกันอะไม่มีอะไรเทียบได้เลยครับไม่มีอะไรเทียบกับวันนี้ได้เลยอ่ะไม่
ปลื้มมาก มีค่าที่สุดแล้วใช่ไหม
มีเลยอ่ะมันใช่มันไม่มีอะไรเทียบได้เลย
ร้องไห้อีกแน่ๆเลยเมาอ่ะ ไม่เมาหายใจด้วยหายใจ
ป๊าป๊าเองนี่ป๊าป๊า เดี๋ยวมาม่ามา มาม่ามีนม แต่ป๊าป๊าไม่มี เป็นห่วงมากเลยอ่ะตอนแรก
ตอนที่พี่เมาเดินเข้าไปอ่ะพี่เมาเห็นไหมว่าเขาผ่าอยู่
เห็นสิ
เห็นหมดเลยใช่ปะ
เห็นแต่เขาเห็นแค่แวบเดียวว่าเป็นเลือดเขาเลยปุ๊บ
ปรากฏว่าเดินไปไม่ถึงแม่เป็นลมล้มปับตรงนั้นไปก่อน
แต่ว่า ทำไมเขาถึงไม่เรียกพี่ไปตั้งแต่ก่อนลงมีดวะ หรือว่าเป็นเรื่องปกติที่เขาจะต้องเรียก
ปกติ เขาดูอาการแม่
อ๋อดูอาการแม่ก่อนว่า
ว่าแม่ ว่าแม่ไหวปลอดภัยแม่ปลอดภัยไหมไหวไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าผมเข้าไปก็คือแบบเริ่มลงมีดแล้วอ่ะเริ่มไปครึ่งนึงแล้วอ่ะ
เออ
เออแล้วเมาเห็นแป๊บนึงว่าก็ เออมันนั่งกับปอยแต่ขาขยับได้แล้วแสดงว่ามันไม่ชาแล้วเหรอ แล้วท้องเจ็บไหมอ่ะ
เจ็บ
เจ็บมากเลยปะ
จะลุกได้ตอนบ่ายสอง
ทนได้ไหมเจ็บเจ็บแบบทนได้เหรอ
ตอนนี้เขาเพิ่งให้ยาแก้ปวด
เออ
อดทนประมาณสัก10
ดีให้ยา
นาที15 นาที
รักวีเดียวตาเหมือนเมาส์เลยอะคิ้วเหมือนเมาส์มาก
เออ
แล้วจมูกปากเหมือนเขาเลยอะ
เขาบอกแล้ว
ใช่จมูกปากเหมือนปอยเลยอ่ะ
จมูกกับคางอ่ะเหมือนที่บัวพลอยแต่ปากอ่ะเหมือนเมาส์
จมูกคางอะใช่เลย
ร้องดังมากถามเมาส์เนี่ยมึงดังแบบ
ไม่แต่ถือว่าเมาส์น่าจะดังกว่า
แต่เมาส์ดังกว่า
แล้วก็เขาให้เมาส์อุ้มที่หน้าอกใช่ไหม
ใช่
พอเอาออกมาร้องพอโดนหน้าอกปุ๊บเงียบ
นิ่ง
เงียบ
เหรอ
เลยเออ
เงียบเลย
แต่พอเอาออกจากอกปุ๊บร้องเลย
ร้องเลย คนสวยอะ
รู้เลยว่าจะติดใคร
มีพุงมีผมมีคิ้ว
โล่งใจนะพุงยุบเลยอะ
มี
พยาบาลบอกใช้ครีมอะไรเหรอทำไมพุงไม่แตกเลยอะใช้ครีมอะไรเหรอหมดไปเยอะค่ะ แต่ก่อนเมาจะเข้าไปอะน้ำตาเขาไหลเพราะว่าเขาอะตื่นเต้นด้วยแล้วปากเขา
อดทนอ่ะ
ว่า อย่างนี้เลยอะ มันหนาวด้วยแล้วมันตื่นเต้นอะ
ดูหน้าเมา
แล้วพอเขาเข้าไปก็โอเคใช่ไหม
ก็สบายใจ
ตอนเมาเข้าไปเขาเอาผ้าเหมือนเขาอะไรอะเหมือนที่อยู่ญี่ปุ่นน่ะมาตั้งบนตัวให้มันร้อนไง
อืม อ๋อ
มันเป็นความรู้สึกที่แบบหนึ่งเอ้ยมันแบบมันยังไงวะมันไม่เคยเป็นแบบนั้นเลยนะไม่เคยรู้สึกแบบมีทั้งความลุ้นทั้งความกลัวทั้งความแบบอะไรก็ไม่รู้
ผ้าอุ่น
ตอนแรก
อ่ะ
ดีใจ
เราอยู่
ปลื้ม
เราก็
ดีใจปนมั่วไปหมดเลยอ่ะ
ด้วยภูมิใจด้วย
คิดในใจว่าเมื่อไหร่เมาจะเข้ามาวะ
อือ
เมื่อไหร่เมาจะเข้า
ผมก็กังวลกระวายใช่ไหมว่าลืมกูปะเนี่ย
แล้วใครมาเรียก
แม่งจะ59อยู่แล้วยังไม่ได้เดินเข้าไปอีกตอนแรกก็เป็นห่วงว่าจะแบบไหวไหมอะไรเงี้ย
จะเจ็บไหม
ไหวเนาะ
ตอนเห็นหน้าเดียวครั้งแรกไม่ได้มองอะไรนะมองตาก่อนเลย เฮ้ยตาสองชั้นแบบชัดแบบ
ใช่ชัดเลยขนาดยังเป็นทารกอ่ะ
ตอนออกมาเขาลืมตาไหมหรือเขาหลับ
ลืมตา
ลืม
ลืมตาแล้วปากทำแบบแจ๊บแจ๊บแจ๊บ
อย่างนี้อย่างนี้เลยนะ เต้นเต้นเต้น
เหมือนยังอยู่ในท้องอ่ะ
แล้วก็ถีบอ่ะ
ดันอยู่
ถีบรัวเลยถีบเป็นแบบสตาร์ทเครื่องอ่ะ เท้าแบบรัวจัดเลย คือผมรู้สึกว่าพอมาคลอดที่โรงพยาบาลเนี่ยนะรวมใจรักมันรู้สึกว่า หมอไม่ได้รีบ คือถ้าเป็นที่อื่นหมออาจจะต้องแบบรีบผ่าเดี๋ยวต้องผ่าคนอื่นต่อ
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เขาแต่อันเนี้ยมันค่อนข้างมีเวลา
แล้วเขามาคุยก่อนกับเรากับญาติอะไรเงี้ยแบบเดี๋ยวรอตรงนี้นะ
แล้วทุกอย่างมันดูแบบมี process มีความสะอาดสะอ้านเนาะ เราวางใจ
พอ59คลอดแล้วค่ะ
โอ้โห
ตรงเวลามากเลยเนาะ
เป๊ะมากคือหมอแบบโคตรเป๊ะอ่ะ
เขารู้เลยอ่ะเหมือนประสบการณ์เยอะอ่ะ
เขาดูได้เลยเขารู้เลยว่าเขาผ่าตอนเนี้ยจะออกมาตอนกี่โมง แล้วหมอยิ้มเลยหมอชิวจัดเลย
เมาปกติคุณหมอเขาทำแผลแค่แป๊บเดียวใช่ปะนี่เขาเย็บหมูเสร็จประมาณ10 โมงกว่านะ
เขาแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะ
พิถีพิถันมากเลยค่อยๆเย็บค่อยๆทำค่อย
นี่เดี๋ยวรอน้องเดลขึ้นมานะนี่เดลลืมมาหามาม่าแล้วนะครับ น่ารักไหมผ้านี้ก็เป็นของ Snow Owl
บุญนิตา
Snow Owl ใช่ไหมนะครับก็จะใส่แบรนด์นี้เป็นหลักนะสำหรับเสื้อผ้าของเดลเพราะว่าจะทำให้เดลเนี่ยแบบสบายตัวด้วยเนาะ
ใช่เป็นผ้าเย็น
เดี๋ยวคืนนี้จะมีคนมาเยี่ยมเดลอีกน้องเดลอีกเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวน้องปอยเนาะแล้วก็มีคุณนิกกี้ด้วยนะครับพี่นิกกี้เข้ามานะครับวันนี้ก็เรียกได้ว่า สบายใจแล้วเพราะว่าปลอดภัยทั้งหนูวิดีโอเนาะแล้วก็ปลอดภัยทั้งคุณแม่ด้วยนะครับเดี๋ยวตอนนี้น่าจะให้น้องเดลไปพักก่อนเพราะว่าช่วงนี้ฮอตมากช่วงนี้ฮอตสุดๆครับมีแต่คนอยากเจอมีแต่คนอยากถ่ายรูปด้วยเนาะโอ้โหไม่มีอะไรที่จะฮอตไปกว่าหนูอีกแล้ว เดี๋ยวให้น้องไปพักก่อน เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะต้องเจอกับญาติๆอีกหลายคนแล้วก็ปอยก็ต้องนอนพักด้วย เดี๋ยวจะมีถ่ายให้ดูเรื่อยๆเนาะพัฒนาการของหนูเดลนะครับน่ารักแน่นอนนะครับอยากจะพาไปเที่ยวอยากจะพาไปกินหลายๆที่มากๆเลยเดี๋ยวเจอกันนะครับพาน้องไปพักก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายนะ คุณแม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
แม่พี่เกียวบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หนูไปนอน